The Scientist of Love เคมีรัก ตอนที่ 5 เช้าวันใหม่บนเนินเขาฉันลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นวิวเขางดงามทำให้จิตใจสงบสดชื่นไปพร้อมกัน แล้วจู่ๆภาพเหตุการณ์ร้อนแรงเมื่อคืนก็พุ่งเข้ามาในหัวฉันซะงั้น ฉันรีบสะบัดหน้าแล้วหันไปหาตัวต้นเหตุ แล้วนี่เขาไปไหนนะ ฉันรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็รีบออกไปเดินตามหา แล้วก็พอดีที่ผู้ใหญ่กำลังเดินมาหาฉันพอดี อรุณสวัสดิ์ครับคุณไอ เมื่อคืนหลับสบายไหมล่ะครับ ผู้ใหญ่ถามขึ้นเมื่อเห็นฉันเดินมาด้วยท่าทางที่กำลังมองหาพ่อตัวดี หลับสบายค่ะผู้ใหญ่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วนี่คุณคิดไปไหนเหรอคะ อ๋อ คุณคิดลงเขาไปเมื่อเช้ามืดนี้เองครับ คุณนายครับ พอดีมีเรื่องด่วน เข้ามาแกก็เลยรีบไปก่อนเลย แต่เดี๋ยวจะมีทีมงานของคุณคิดนะครับ ก็จะขึ้นมารับคุณไอกลับไป ไม่ต้องกังวลนะครับ ธุระอะไรทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นนะ แต่ก็คงจะสำคัญมากถึงขนาดรีบลงไปกระทันหันแบบนี้ แล้วนี่ครับ คุณไอครับ คุณคิดฝากจดหมายไว้ให้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่พูดพลางยื่นซองกระดาษสีนวลที่เขาฝากเอาไว้มาให้ฉัน อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ ฉันสงสัยขั้นสุด แอบเป็นห่วงมีเรื่องอะไรหรือเปล่า จึงรีบเปิดจดหมายออกอ่านอย่างร้อนใจ ผมต้องรีบบินเข้ากรุงเทพด่วนนะครับ ขอโทษที่ออกมาไม่ได้บอก ผมเห็นคุณหลับอยู่ อีกอย่างเมื่อคืนคุณคงเหนื่อยมาก เพราะต้องใช้พลังหยุดไฟในตัวผมเยอะไปหน่อย ขอบคุณนะครับ แต่ครั้งหน้าผมจะไม่ปล่อยให้คุณหยุดผมได้อีกนะ ได้โปรดทำตามหัวใจสักครั้งนะไอ รู้ไหม ทำไมผมรับคุณ คิด เฮ้ย อิตาบ้า เขียนอะไรของเขาเนี่ย โรคจิตแม้กระทั่งในจดหมายเนี่ยนะ ฉันเก็บจดหมายแล้วเดินไปบ้านนายอาร์มเพื่อไปเช็คดูว่าสองแม่ลูกโอเคหรือเปล่า ฉันเดินไปถึงบ้าน เป็นบ้านไม้หลังเล็กก็เห็นใจกำลังอุ้มเจ้าตัวเล็กกินนมท่าทางมีความสุข ส่วนสามีก็กำลังจัดแจงเตรียมข้าวของของภรรยา อ้าว สวัสดีครับ คุณไอ นายอามกล่าวทักฉันเมื่อฉันเดินเข้ามา สวัสดีค่ะคุณหมอ ใจที่อุ้มลูกกินนมอยู่ก็กล่าวสวัสดีฉันเช่นกัน สวัสดีจ้าเป็นไงบ้างใจ ฉันกล่าวทักทายพวกเขากลับ ก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ แล้ว แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็กินนมเก่ง มีอ้อนกลางคืนบ้างค่ะ คุณหมอเก่งมากเลยนะครับเนี่ย เมื่อวานนี้ถ้าไม่ได้คุณหมอเนี่ย ผมต้องแย่แน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ แล้วเดี๋ยวรีบพาใจกับลูกไปที่โรงพยาบาลในเมืองนะ นี่นำบัตรหมอไปที่โรงพยาบาลนี้นะคะ หมอโทรแจ้งเรื่องทั้งหมดไว้ให้แล้วนะอาม ครับ ได้ครับ คุณหมอขอบคุณมากนะครับ อามกล่าวขอบใจฉัน คุณไอนี่เยี่ยมไปเลยนะครับ เสียงชมจากผู้ใหญ่ดังมาจากด้านข้างของบ้านยายอาม ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ ฉันเองก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดละค่ะ คนป่วยอยู่ตรงหน้าแล้วนะ คุณคิดนี่โชคดีนะครับ ที่มีคุณหมอเป็นคู่คิดนะครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะผู้ใหญ่ อ้อ แล้วนี่คุณหมอไอประจำอยู่โรงพยาบาลไหนครับเนี่ย อ๋อ ไออยู่โรงพยาบาลเวชานนท์นะคะ อยู่ในเชียงใหม่อะค่ะ อ๋อ โรงพยาบาลพ่อเลี้ยงนนท์ใช่ไหมครับน่ะ ใช่ค่ะ ไอเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อนนท์ค่ะ เราเรียนมาด้วยกัน คุณแพทใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่เอ่ยชื่อเพื่อนรักของฉันท่าทางจะรู้จักกันซะด้วยสิ ค่ะ แต่ไอเรียนแยกเป็นศัลยแพทย์ทางประสาทค่ะ ส่วนยายแพทเขาก็เรียนสายกุมารเวชมา นี่ไอฝากเคสของใจกับลูกเนี่ยเอาไว้ที่แพทแล้วนะคะ ยังไงผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ครับครับคุณไอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ย แต่ผู้ใหญ่คะ ไอมีเรื่องรบกวนนิดนึงค่ะ คืออย่าบอกคุณคิดได้ไหมคะ ว่าไอทำงานอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นอะไรอะค่ะ คือยังไม่อยากให้รู้อะไรตอนนี้ค่ะ ฉันขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเก็บความลับนี้เอาไว้ แต่เขาก็คงพอจะเดาได้ว่าฉันเป็นใครฉลาดสักขนาดนี้ แต่ยังไงก็ขอเก็บความลับนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ครับครับคุณไอครับ แต่ว่าคุณคิดแกก็เป็น คุณไอครับ เสียงเรียกจากด้านหลังทำให้ฉันหันไปตาม คุณทีพร้อมทั้งทีมงานอีก3คนมารับฉันลงจากดอยพอดี ฉันเลยไม่ได้ฟังคำพูดจากผู้ใหญ่จนจบ ไอขอตัวก่อนนะคะผู้ใหญ่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ครับครับครับคุณไอครับถ้ายังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ฉันเดินตรงไปหาคุณทีและทีมงานที่กำลังรออยู่ที่รถ สวัสดีครับคุณไอผมทีนะครับเป็นผู้ช่วยคุณคิดมารับคุณไอกลับเข้าเมืองนะครับ อ๋อค่ะขอบคุณนะครับไปกันเลยไหมคะครับเชิญเลยครับคุณไอ ฉันขึ้นรถแฮมเมอร์คันใหญ่อีกคันของเขาที่ให้ทีมงานขึ้นมารับระหว่างทางทั้งสองข้างฉันนึกถึงเหตุการณ์ทำคลอดเมื่อวาน ใช่ฉันเป็นหมอเป็นอาชีพที่หลายๆคนอยากเป็นแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้ใจต้องรักต้องกล้าหาญต้องกล้าตัดสินใจ และเพราะอาชีพนี้มันเลยทำให้ฉันมีสติและรู้จักตัวเอง พ่อฉันก็เป็นหมอพ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันอยู่กับแม่สองคนแม่ไม่เคยปิดบังอะไรฉันเลยแม่เล่าให้ฉันฟังว่าพ่อกับแม่แต่งงานและอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกัน ตอนนั้นแม่คลอดฉันได้แค่6 เดือนพ่อต้องขึ้นดอยด่วนไปรักษาไข้หวัดใหญ่บนดอยจริงๆแล้ว ต้องเป็นเพื่อนพ่อต่างหากที่ไปแต่เขากำลังมีปัญหาครอบครัวเมาจนไม่ได้สติพ่อเลยต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแทน แต่เครื่องมีปัญหาตกบนดอยพ่อและทีมงานเสียชีวิตทั้งหมด เพื่อนพ่อรู้สึกผิดกับแม่มากเลยช่วยเหลือครอบครัวเรามาตลอดและส่งเสียฉันให้เรียนจนจบ ที่จริงแล้วเขาจะให้ทุนฉันไปเรียนต่อที่อเมริกา แต่ฉันห่วงแม่เลยขออยู่ที่นี่ดีกว่าการเป็นหมอของฉันคือความฝันของพ่อการที่ได้มาเชียงใหม่จึงเป็นเหมือนการที่ฉันมาเมืองที่ฉันรัก มันเหมือนฉันได้อยู่ใกล้ๆพ่ออีกครั้ง และสำหรับเขา ฉันยังไม่แน่ใจและก็ยังไม่พร้อมจะให้เขารู้ว่าฉันเป็นหมอและยิ่งตำแหน่งของฉันเป้าหมายของฉันมันอาจจะทำให้เขาประหลาดใจหนักกว่าเดิม ฉันอยากจะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับความรักจากผู้ชายสักคนที่เพียบพร้อมทั้งๆที่ฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาเนี่ยแหละ คุณจะรักฉันได้ไหมนะคริส ถ้าฉันเป็นแค่ผู้หญิงที่ไม่ได้เลิศเลออะไร คุณไอจะให้ผมไปส่งที่โรงแรมเลยไหมครับ อ๋อค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วคุณคิดมีธุระอะไรที่กทมเหรอคะ เอาจริงๆฉันก็อยากรู้เหมือนกันมันอดถามไม่ได้ก็เลยขอถามสักหน่อยแล้วกันนะ อ๋อคือคุณคิดมีประชุมด่วนนะคะคุณไอ พอดีเครื่องมือแพทย์ที่เพิ่งนำเข้ามาเนี่ยมีปัญหาเลยต้องรีบไปแก้ไขด่วน เพราะจะต้องนำส่งกับโรงพยาบาลที่กำลังจะเปิดใหม่ที่กรุงเทพนี้แล้วครับ อ๋อเหรอคะแล้วปกติบินไปแบบนี้คนเดียวบ่อยเหรอคะ อ๋อก็บ่อยครับ แต่บางครั้งก็จะมีคุณเกต คือผม หมายถึงหุ้นส่วนนะครับบินไปด้วย อ๋อค่ะแล้ว เขามีหุ้นส่วนด้วยเหรอคะเนี่ย ไอนี่แย่จังนะครับไม่เคยรู้อะไรเลย ไม่แย่หรอกครับคุณไอ คือธุรกิจนะครับของคุณคิดเนี่ยมันใหญ่มาก มีทั้งที่บริหารต่อจากคุณพ่อคุณแม่ที่เกษียณ แล้วไหนจะของตนเองอีก เวลาอยู่กับคุณไอก็เลยไม่อยากคุยเรื่องงานมั้งครับ ก็จริงนะคะ แค่อยู่กับงานก็คงจะเหนื่อยมากแล้ว แล้วนี่คุณทีไม่ไปประชุมกับคุณคิดด้วยหรอกเหรอคะเนี่ยครั้งนี้ อ๋อ ไม่ได้ไปครับ พอดี หุ้นส่วนของคุณคิดมารอที่บ้านนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็ไปพร้อมกันช่วงเช้าเลยครับ และอีกอย่างคุณคิดให้ผมมารับ แล้วก็มาดูแลคุณไอด้วยครับ ทำไมเวลาคุณทีพูดถึงหุ้นส่วนเขาน้ำเสียงแปลกๆนะ แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันก็ไม่อยากเซ้าซี้อะไรมากด้วย รถคันโตจอดส่งฉันที่โรงแรม ถึงที่พักอย่างปลอดภัย ฉันรีบลงไปแล้วก็รีบเก็บข้าวของเปลี่ยนเสื้อผ้าและตรงไปที่โรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด เพราะฉันอยากจะมารอรับเคสของอาร์มและใจและลูกที่นี่ สวัสดีจ้าน้องไอ สวัสดีค่ะพี่แก้ว วันนี้วันหยุดนี่ ทำไมมาล่ะ ฮะ พี่แก้ว หญิงสาววัยกลางคน ถามฉันขึ้นมาอย่างสงสัย อ๋อ ใช่ค่ะพี่ พอดีไอส่งเคสด่วนลงมาจากดอยอะค่ะพี่แก้ว เมื่อวานขึ้นดอยไปแล้วก็เจอ คนปวดท้องคลอดอะค่ะ เลยต้องรีบทำคลอดบนนั้นเลย เพราะลงมาก็คงไม่ทันแน่ๆ คุณพระช่วย แล้วเรียบร้อยปลอดภัยดีไม่ใช่ไหมคะเนี่ยน้องไอ ใช่ค่ะ ปลอดภัยค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย แต่ก็ยังต้องส่งมาเช็คอะค่ะ ให้ละเอียดหน่อย เพราะว่าการทำคลอดสดเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือบนดอยก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานด้วยอะค่ะ ไอก็เลยกลัวว่าจะมีผลอะไรตามมาที่หลังหรือเปล่า ก็เลยรีบส่งเคสแล้วก็ลงมาเช็คเนี่ยแหละค่ะ ฉันคุยกับพี่แก้วแพทย์ประจำอายุรกรรม พร้อมกับพิมพ์เมลไปแจ้งทางกุมารเวช ดีใจจังค่ะ ถ้าน้องไอมาประจำที่นี่นะ ต้องเป็นโรงพยาบาลที่สุดยอดในจังหวัดแน่ๆเลยนะพี่ว่าเนี่ย ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่แก้ว หมอทุกคนรวมถึงพี่แก้วด้วยเนี่ยก็เก่งทั้งนั้นเลยนะ ไออ่ะยังต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องขอคำแนะนำอีกเยอะเลยค่ะจากพี่ๆ พี่แก้วค่ะเดี๋ยวไอขอตัวไปโทรหาคุณพ่อนนท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คุยกันค่ะ จ้า ไปเถอะจ้ะ พี่ไม่กวนหนูแล้ว พี่แก้วตอบ ฉันกดโทรศัพท์ไปหาพ่อนนท์พ่อของแพทที่เป็นผอ.ใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะผอ.ไอเองนะคะ หนูไอว่าไงล่ะลูก คือไอส่งเคสลงมาจากดอยค่ะ เพิ่งทำคลอดเมื่อวาน เด็กคลอดก่อนกำหนด7วันค่ะ เลยจะขออนุญาตส่งตัวเข้ามารักษาที่กุมารเวชหน่อยอะค่ะผอ.ได้สิลูก ไม่มีปัญหานะ หนูไอดำเนินการได้เลย แล้วเจ้าแพทมันรู้เรื่องหรือยังเนี่ย ทราบแล้วค่ะผอ.แต่ไอคิดว่าควรโทรมาแจ้งผอ.เองเลยจะดีกว่าค่ะ อ๋อโอเคลูก แล้วนี่บอกหลายครั้งแล้วนะว่าให้เรียกพ่อนะ เหมือนแพทนั่นแหละ เรียกผอ.อยู่ได้ หนูก็เหมือนลูกพ่อคนนึงนะ ขอบคุณค่ะพ่อ งั้นไอไม่รบกวนนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันจัดการเคลียร์ทุกอย่างจนเสร็จแล้วค่อยกลับไปที่โรงแรม กว่าจะถึงก็เกือบ2ทุ่ม หิวจังแฮะ แรงก็แทบไม่เหลือ จะไปซื้ออาหารข้างนอกก็คงไม่ไหว ฉันเลยตัดสินใจสั่งอาหารโรงแรมมาทาน ฉันโทรสั่งข้าวพร้อมกับกับข้าวชุดใหญ่มาทานเพราะหิวมาก เมื่ออาหารมาถึงฉันจะจ่ายเงินตามบิลเสมอ เพราะไม่อยากให้เป็นภาระพ่อนนท์และแพท แค่ให้ที่พักห้องสุดหรูฉันก็เกรงใจจะแย่ สำหรับคุณไอไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องชำระค่ะ คุณคิดให้ลงบิลเรียกเก็บไปที่คุณคิดได้เลยค่ะ ทุกการใช้จ่ายในโรงแรมเลยนะคะ พี่บริกรของทางโรงแรมแจ้งฉัน ทำฉันอึ้งไปเลย นี่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ฉันเริ่มสงสัยขึ้นมา อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ขนาดเจ้าตัวไม่อยู่นะเนี่ย ยังจะมาวุ่นวายได้อีก ฉันเดินพางบ่นไปและถือถาดอาหารเข้าห้องมาทาน ทำไมฉันคิดถึงเขาขนาดนี้นะ ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปกี่วัน เวลาที่เขาไปกรุงเทพ เขาจะวุ่นอยู่แต่กับงาน ก็จะติดต่อมาหาฉันน้อยมาก ส่วนฉันเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ขี้จิกจู้จี้ซะด้วยสิ ก็เอาที่สบายใจก็พอ วันนี้ก็เข้าไปวันที่4แล้วที่เขาไปกรุงเทพ แล้วก็ใกล้จะครบกำหนดให้คำตอบกับทางโรงพยาบาลแล้วว่าฉันจะอยู่ต่อไหม ถึงฉันจะเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันก็ต้องมีคำตอบให้แพทอยู่ดี และวันนี้แพทกับฉันก็ได้มีโอกาสคุยกันตามประสาเพื่อนสาว นี่แก โรงพยาบาลที่กรุงเทพอะเรียบร้อยแล้วนะ กว่าจะเรียบร้อยนี่หัวฉันนี่จะงอก แพทเปิดฉากบ่นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในฐานะลูกสาวของเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดัง แกเก่งจะตายยังไงก็เอาอยู่ฉันเชื่อ นี่ยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมประสาทนะจ๊ะ มีแต่คนปฏิเสธ บอกแบกรับไม่ไหวเครียดนั่นนู่นนี่ อะไรกันวะ มีแต่พวกปอดแหกเหรอเนี่ย แพทบ่น หูฟังแพทบ่นก็จริง แต่ตาฉันอ่านข้อความที่เขาส่งมาว่ากำลังเดินทางกลับแล้ว พรุ่งนี้เขาเชิญฉันไปร่วมงานเปิดตัวรีสอร์ทของเขา ฉันนั่งยิ้มให้กับโทรศัพท์ จนลืมสนใจคนข้างๆไปเลยที่กำลังบ่นปากเปียกปากแฉะอยู่ นี่ยายไอ แกฟังฉันอยู่ปะเนี่ย อ้อ ฟังอยู่ ฉันสะดุ้งพลางหันกลับไปสนใจเจ้าเพื่อนตัวแสบทันที แล้วแกจะทำยังไงอะทีเนี้ย ฉันว่าฉันน่าจะรอแกไอ คำตอบของแพททำฉันยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ ตาเบิกกว้างสุดขีด หน้าที่ใหญ่สำคัญขนาดนี้ความสามารถฉันอาจจะไม่เหมาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพท รอฉันเหรอบ้าป่ะแก ฉันอายุแค่นี้เองนะ ข้ามเส้นไปเปล่า ก็มันช่วยไม่ได้ พวกอาวุโสก็ปฏิเสธกันหมด แล้วแกให้คำตอบฉันเมื่อไหร่ฮะคุณเพื่อน น้ำเสียงแพทเริ่มดูน้อยใจและก็กังวลใจมากขึ้น ก็เร็วๆนี้แหละแก ฉันตอบอมยิ้มโดยที่ในใจรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ใจของฉันมันจะอยู่ที่ไหน แล้ววันที่ต้องไปงานเลี้ยงตามคำเชิญของเขาก็มาถึง ฉันแอบตื่นเต้นที่จะได้ออกงานครั้งแรกกับเขา รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ไอ เดี๋ยวฉันจะไปกรุงเทพนะ จะบินเย็นนี้ แกจะฝากอะไรไปให้แม่ไหมไอ แพทถามขึ้น อ้าวเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันฝากนี่ไปให้แม่หน่อย ฉันหยิบซองเงินเดือนที่เพิ่งรับมาจากฝ่ายบุคคล แล้วแบ่งออกมาไว้ใช้ส่วนตัวแค่10,000เดียว ส่วนที่เหลือทั้งหมดฉันฝากไปให้แม่ อ่ะ ฝากให้แม่ด้วยนะแพท ฉันฝากซองเงินเดือนที่เพิ่งรับมาสดๆร้อนๆไปให้เลยจ้ะ โห แกหมดเลยเหรอ แล้วแกจะกินอะไรวะเนี่ย แพทถามด้วยความเป็นห่วง นี่ไง10,000ฉันก็อยู่ได้แล้วแก อีกแค่10,000เดียวเนี่ยนะ ที่เหลือให้แม่หมดเลยงี้ ใช่ ให้หมดเลย เอาไปให้แม่ด้วยนะ ฝากหน่อย เค ลูกบังเกิดเกล้าที่แท้ทรู นี่มีอีกเรื่อง ฉันนะเสียดายจริงๆ วันนี้นะแกมีงานเปิดตัวโรงแรมของพี่ที่รู้จักกัน แต่ฉันน่ะดันไม่ว่าง ต้องบินด่วน เอาจริงๆนะยายไอฉันขอเมาส์หน่อย ฉันนะอยากแนะนำให้แกรู้จักพี่คนนี้มากๆแก หล่อ รวย ฉลาด เท่ น่ารัก น่าหยิ่งเป็นที่สุด แพทบรรยายชายหนุ่มรุ่นพี่ที่แพทรู้จักให้ฉันฟัง ซึ่งก็คงเป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่ และก็บังเอิญว่าจัดงานวันนี้เช่นกัน ที่เชียงใหม่เนี่ยทั้งโรงแรมรีสอร์ทเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ไม่แปลกที่งานจะชนกัน ฉันคิดพลางไม่ได้ใส่ใจอะไร แหม เรดาร์ผู้ชายนี่ละเอียดจังเลยนะแก ฉันแซว แน่นอนอย่าเสียดายเสียดายมาก เสียดายอีกอย่างคือนางนะดันมีชะนีข้างกาย ซึ่งฉันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยปลื้มนางสักเท่าไหร่หรอก มองเผินๆก็เหมือนจะสมกัน แต่เอาจริงนะคนละโลกเลย ที่สำคัญนะ พี่เขาอะงานดีมากแก งานดีสุดๆ ฉันว่านะ เอาจริงๆ เขาเหมาะกับแกมากกว่า แพทยังคงไม่หยุดชื่นชม ซึ่งก็คงงานดีจริงตามที่ว่าแหละ แต่ตอนนี้หัวใจฉันน่ะ มันไม่ว่างซะแล้ว ขอผ่านเลยเพื่อน พอเลย เลิกขายเพื่อนได้ละ ใช่สิ ก็เพื่อนมีผู้อยู่แล้วนี่ เป็นไงบ้างแก ไปผจญภัยบนดอย ได้จัดการผสมเทียมกันบ้างหรือยังจ๊ะ แพทวกกลับมาเรื่องนี้จนได้สินะ บ้าเหรอแก ยังหรอก แต่ก็เกือบเหมือนกันนะแพท ฉันไม่รู้ว่าจะต้านเขาได้อีกนานแค่ไหน เอาจริงๆนะ ถ้าพูดตรงๆฉันเองก็ด้วย ฉันเริ่มเอ่ยอธิบายความรู้สึกที่แท้จริงของฉันให้เพื่อนสนิทฟัง เอาตรงๆไหมเพื่อน ฉันรู้นะเว้ยว่าเรื่องเซ็กในสังคมไทยมันต้องมาพร้อมความถูกต้อง แต่ถ้าแกมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนสุดท้ายของแกจริงๆอ่ะ ก็ดื่มด่ำไปกับมันไหมฮะ ฉันไม่ได้สอนให้แกเลวนะเว้ย แต่ถ้าหัวใจของแกมันต้องการพร้อมกับร่างกายที่มันต้องการแล้วเนี่ย ลองหยุดใช้ตรรกะทางสมองหน่อยไหมวะ ความถูกต้องเนี่ยเอาไว้ก่อนได้ไหม แกจะได้รู้หัวใจตัวเองจริงๆสักที ฮะ แพทพูดน้ำเสียงจริงใจเพื่อให้ฉันเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะจริงก็ได้